BOI เคยไปตรวจหรือเปล่าครับ ว่าลงทุนจริงๆเท่าไหร่ เราเล่นประกาศข่าวเสร็จให้สิทธิ์เสร็จจบครับ และท่านนายกนะครับต้องบอกว่าเป็นเซลแมนที่เก่งนะครับท่านตั้งใจหาคนมาร่วมลงทุนอันนี้ดีครับ แต่ท่านไปบอกทุกคนว่ากำไรกำไรแต่เอาจริงๆถ้าเกิดต่างชาติไปศึกษามาแล้วบอกขาดทุนนะครับเขาจะมองท่านนายกยังไงครับ และตอนนี้ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าไพ่ในมือของตัวเราเองเนี่ยมันเลขอะไรด้วยซ้ำไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรต่อรองที่ราคาที่เท่าไหร่ไม่รู้ว่าอะไรคุ้มหรืออะไรไม่คุ้มถ้าเขาขอแล้วครับขอที่ดินรอบท่าเรือ2กิโลเมตรท่านให้เขาไหมครับถ้าขอ3กิโลเมตรล่ะครับขอ4กิโลเมตรล่ะครับขอ5กิโลเมตรล่ะครับขอ60ปี70ปี80ปีท่านไม่รู้อะไรเลย ท่านไม่รู้จริงๆครับท่านไม่รู้ด้วยซ้ำเราจะถอยได้ถึงเมื่อไหร่ นักลงทุนเขาต้องรู้ครับเรารู้นะครับว่าเราอยากได้เงินจากนักลงทุนต่างชาติครับ และนักลงทุนเขาก็รู้ครับว่าเราอยากได้เงินจากเขาครับเพราะฉะนั้นเขาต่อรองขอสัมปทานเยอะอยู่แล้วครับและยิ่งถ้าเราไม่มีตัวเลขในมือเขาต่ออย่างเดียวครับเราไปไม่รอดแน่นอนครับเสียเปรียบตั้งแต่เริ่มออกสตาร์ทแล้วครับเพราะเอาข้อมูลไม่จริงมาอยู่ในรายงานแบบนี้ไม่พิสูจน์ความจริง
ครับท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางปะกอกพรรคก้าวไกลครับผมก็ ขออภิปรายสั้นๆครับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ คือแค่อยากจะถามจากใจจริงอยากให้ตอบนะครับเพราะว่า อ่านรายงานแล้วก็จริงๆไม่ได้ติดตามเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ได้ดูตามข่าวบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆผมเองเนี่ยก็ ติดตามเรื่องโปรเจกต์ของBelt and Road Initiative ของประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าการค้าระหว่างประเทศ geopolitics อยู่บ้างเพราะสนใจนะหลายคนก็คิดว่าผมสนใจแต่เรื่องเบียร์หรือเปล่าเนาะ แต่จริงในบาร์เนี่ยมันก็ได้คุยกันหลายเรื่องนะครับ ซึ่ง ตอนแรกนะครับล่าสุดเนี่ย ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับผมก็สงสัยนะครับในการเติบโตของโลกใบนี้ไปในอนาคตเนี่ยที่หลายคนบอกว่าอันนี้จะสร้างเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นเนี่ยคือผมว่ามันมีหลายร้อยวิธีการครับที่จะทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นได้การทำ digital wallet ก็อย่างหนึ่งเนาะการทำแลนด์บริดจ์ก็อย่างหนึ่งเนาะแต่ถ้าผมมาอยากจะให้บันทึกไว้ในสภาแห่งนี้ครับจริงๆแล้วจากการประชุม Economic Forum ที่ดาวอสในปีนี้นะครับ CEO ของทาง Google ก็ได้บอกเลยครับว่า โลกใบนี้นะครับในปีนี้เนี่ย ในปี 2024 หรือ 2023 เนี่ย productivity ทั้งโลกนี่คือถ้าเอาเรื่อง inflation อะไรทุกอย่างไปคำนวณเนี่ยเราไม่ได้โตขึ้นแล้วนะครับหมายความว่า เป็นครั้งแรกที่เรา stagnate โดย productivity นะครับ ก็เลยคิดว่า ทั้งหมดในเรื่องเล่มนี้ ที่คำนวณความเป็นไปได้ในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นจริงได้หรือไม่ผมไม่แน่ใจนะครับก็อยากให้ทุกคน คิดดีๆนะครับว่าเฮ้ยในอนาคตมันจะเติบโตเราจะมีตู้เพิ่มขึ้นหรืออะไรหาน้อยลงอะไรอย่างที่ผู้ชี้แจงว่าเนี่ยผมก็คงไม่ก้าวล่วงคงไม่นั่งในกรรมาธิการของท่าน ครับเรื่องที่สองเนี่ยตอนแรกนะครับผมก็ดีใจ เห็นท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะครับขออนุญาตพาดพิง เพราะออกข่าวไม่ได้เสียหายอะไรเนาะท่านก็ไปที่ประเทศศรีลังกาผมก็ตามโปรเจกต์นี้อยู่นานครับมันชื่อท่าเรือ ฮัมบันโตตานะครับ ประเทศ ที่ประเทศศรีลังกานะครับ ซึ่งโอ้โหผมก็ดูกำหนดการท่านนายกนะผมว่าเดี๋ยวท่านนายกได้ไปดูท่าเรือนี้แน่เลยไปดูโปรเจกต์นี้แล้วกลับมาน่าจะเปลี่ยนใจไม่ทำแลนด์บริดจ์แล้วเพราะว่าท่าเรือดังกล่าวนะครับ ตอนนี้ก็ติด debt trap นะครับที่ทางเพื่อนสมาชิกพรรคเป็นธรรมก่อนหน้าได้ อธิบายไปเป็นของจีน 99 ปีไปแล้วนะครับก็นึกว่าท่านนายกจะได้ไปครับแม่ บังเอิญ ทางการศรีลังกาก็โอเคใจดีครับหรือว่าพาไปท่าเรือนั้นไม่ได้เพราะเป็นของจีนไปแล้วก็ไม่ทราบพาไปดูโคลัมโบพอร์ตซิตี้เนาะขึ้นภาพได้เลยครับซึ่งโครงการนี้ผมจะเล่าเป็นอุทาหรณ์นะครับทั้งท่าเรือแล้วนี้ก็มีนักการเมืองศรีลังกาเนี่ยแหละครับ โอ้อยากดันบอกเป็นเมกะโปรเจกต์นี่ภาพเป็นอย่างนี้คือจะเป็นดูไบจะเป็นสิงคโปร์นู่นนี่นั่นครับอันนี้สิ่งที่ฉันคิดครับภาพต่อไปครับ สภาพความเป็นจริงครับ อันนี้คือกำหนดการเสร็จปี 2024 นะ อันนี้ผมว่า รูปจาก BBC เนี่ยก็อาจจะ 2023 นะครับอันนี้ก็คือผมว่าเป็นอุทาหรณ์ซึ่งท่านนายกก็น่าจะไปเยี่ยมชมแล้วแหละนะครับผมก็คิดว่าก็ อาจจะมีนำมาคิดไตร่ตรองทบทวนให้ดีก็ได้นะครับขอบคุณสำหรับภาพครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความเป็นห่วงแล้วผมเป็นนักกฎหมายไม่นักเศรษฐศาสตร์เนาะแล้วผมอ่านรายงานนี้นะครับด้วยความเคารพคืออาจจะมีข้อคำนึงถึงเรื่องทางกฎหมายอะไรน้อยมากนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมกังวลได้กล่าวไปข้างต้นเนี่ยมันไม่มีคำตอบในนี้เนาะผมก็เลยอยากทราบว่าเข้าใจอยู่ครับว่าบอกว่าเป็น PPP นู่นนี่นั่นเนี่ย แต่รายละเอียดของสัญญาเนี่ยได้มีการพูดคุยหรือศึกษากันแค่ไหนหรือแค่จะศึกษาแค่เรื่อง ทางความคุ้มไม่คุ้มต่างๆนานาเนี่ยซึ่งถ้าได้เพิ่มเรื่องกฎหมายไปในอนาคตนะครับเติมในข้อสังเกตไปเนี่ยผมก็จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งแล้วผมทราบว่ารายงานฉบับนี้ตัวท่านเองก็บอกว่ามันไม่ได้สมบูรณ์อะไรเพราะในรายงานนี้ก็บอกว่าต้อง <laughs> บอกว่าให้ไปศึกษารายงานเพิ่มเติมอีกใช่ไหมครับก็คือถ้าคณะไหนหรือใครจะไปทำต่อเนี่ยก็อยากให้ดูเรื่องสัญญาแล้วก็ข้อกฎหมายดีๆครับเพราะว่าไม่อยากให้ซ้ำรอยนะครับที่ประเทศศรีลังกาแล้วก็หลายๆประเทศทั่วโลกนะครับแล้วผมยืนยันครับว่า Key Success ที่ทางผู้ชี้แจงได้ทางคณะกรรมการได้กรรมาธิการได้ชี้แจงมาก่อนเนี่ยมีหลายอย่างมากนะแล้วผมว่า Key Success แรกเนี่ย คือการทำรายงานอย่างตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็2นะครับคือ Key Success ที่2จริงๆครับมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขตัวเงินหรอกครับ คือผมเชื่อว่าโครงการนี้มีโอกาสเดียวที่จะผ่านได้เลย คือเรื่องของ geopolitics นะคือ ผมว่ามันขีดเส้นได้ครับมีไม่กี่ประเทศที่จะทำอันนี้แล้วก็ได้ประโยชน์ที่มันไม่คูณเป็นตัวเงินอะอย่างประเทศจีนเป็นต้นนะครับที่เขาสามารถมีทางออกอื่นถ้าหากช่องแคบมะละกาโดนมหาอำนาจทางตะวันตกปิดเป็นต้นอันนี้ก็ยังไงครับก็เป็นรัฐบาลอยู่ใช่ไหมครับก็ให้กำลังใจรัฐบาลครับหวังว่า ทำผ่านแล้วทุกอย่างจะโอเคนะครับก็แต่เนื่องด้วยเหตุผลที่ผ่านมาครับผมจึงไม่อาจ ที่จะให้รายงานเล่มนี้ ผ่านได้เนื่องจากข้อมูลผมว่าไม่น่าเชื่อถือเพียงพอครับด้วยความเคารพครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายศุภณัฐ มีนชัยนันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต9บางเขนจตุจักรหลักสี่พรรคก้าวไกลครับ ผมต้องชี้แจงว่าตัวผมเองเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในกรรมาธิการชุดนี้แล้วก็ตัดสินใจลาออกครับเพราะว่ารายงานที่ไม่สมบูรณ์ พูดงี้ครับว่าส่วนตัวนะครับผมเคารพรักกรรมาธิการทุกท่านนะครับเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับทั้งท่านประธานวิสุทธิ์เองทั้งคุณหมอศรียาดาทั้งพี่อิ่มพี่เอนะครับทั้งพี่เจนทั้งครูมานิต ก็ไม่มีปัญหาอะไรกันเลยครับท่านประธานครับ แต่ต้องตัดสินใจครับอภิปรายไม่เห็นด้วยกับรายงานฉบับนี้ครับ โดยมี4ประเด็นที่ต้องแจ้งให้ทราบตรงกันนะครับ ประเด็นที่1ครับไม่มีใครคิดขัดขวางความเจริญของภาคใต้นะครับและส่วนตัวผมยังไม่เคยพูดสักครั้งนะครับว่าผมคัดค้านโครงการนะครับ ถ้ามีโครงการแลนด์บริดจ์หรือโครงการนโยบายอื่นๆนะครับที่ทำให้คนใต้รวยได้ผมยินดีนะครับและยินดีสนับสนุนแต่ตอนนี้นะครับที่ต้องการคือพิสูจน์ความจริงที่มาของตัวเลขของรายงานฉบับนี้ที่ท่านจะเอาเข้ามาผ่านสภาชุดนี้และสุดท้ายก็ส่งต่อไปให้รัฐบาลครับผมต้องการแค่ความถูกต้องเท่านั้นครับ ประเด็นที่2ครับเดี๋ยวเปิดสไลด์หน้าต่อไปครับหน้าที่และเป้าหมายของกรรมาธิการชุดนี้ครับพิจารณาศึกษาโครงการแลนด์บริดจ์ทั้งรูปแบบโครงการรูปแบบการลงทุนจะลงทุนแบบไหนอย่างไรความคุ้มค่ากำไรขาดทุนเท่าไหร่เหตุผลที่ต้องทำแลนด์บริดจ์เพราะอะไรใครได้ประโยชน์โอกาสอุตสาหกรรมใหม่ๆของภาคใต้คืออะไรแลนด์บริดจ์จะพลิกชีวิตคนใต้ได้จริงหรือเปล่าผลกระทบต่อประชาชนต่อธรรมชาติความมั่นคงและแนวทางแก้ไขคืออะไรแต่ตัวรายงานที่กรรมาธิการส่งสภากับรวบรัดการศึกษาและไม่มีการค้นหาความจริงให้รอบด้านผมคิดว่ามันไม่ตอบโจทย์กับภารกิจที่เราได้รับจากสภาแห่งนี้เพื่อทำหน้าที่หาคำตอบให้กับพี่น้องประชาชนครับ ประเด็นที่3ครับ ผมขอเรียกรายงานฉบับนี้นะครับว่ารายงานแห่งความย้อนแย้งตัดแปะและใช้ไม่ได้จริง ดูหน้าฉอชิงครับผลการศึกษาครับขีดเส้นใต้นะครับย้ำนะครับนี่คือผลการศึกษาของกรรมาธิการแล้วนะครับหน้าต่อไปครับหน้าฉอชิงครับ จุดแข็งของโครงการครับดูข้อที่3ครับสีม่วงครับหลีกเลี่ยงปัญหาติดขัดการเดินเรือในช่องแคบ แต่ความจริงกรรมาธิการท่านใดครับไปพิสูจน์ครับว่าช่องแคบมันติดขัดครับเราเห็นกับตาแล้วเหรอครับเอกชนคนเดินเรือเขาก็พูดกับท่านหลายรอบว่ามันไม่ได้แออัดมันไม่ได้คับแคบที่มันตันจริงๆมันคือท่าเรือสิงคโปร์มันไม่ใช่ตัวช่องแคบและท่านก็ไม่ไปพิสูจน์ และทุกวันนี้ท่าเรือสิงคโปร์เขาก็มีแผนขยายท่าเรือเพื่อรองรับเรือเพิ่มถ้ามันแคบจนมันไปไม่ได้เนี่ยเขาจะลงทุนเพิ่มทำไมครับ ถ้าง่ายที่สุดครับส่งคนไปไลฟ์สดครับท่านประธานครับเอาให้จบตรงนี้เลยครับส่งคนไปไลฟ์สดก็ได้จบๆครับก็ได้รู้จริงๆครับว่ามันแออัดไม่แออัดครับเถียงกันอยู่แบบนี้แล้วมาใส่ในรายงานครับ และดูนะครับข้อที่2ครับอาจจะสามารถลดระยะเวลาและต้นทุนประหยัดต้นทุนได้นะครับแต่ไปต่อครับต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมสีเขียวครับแปลว่ายังไม่แน่ใจนะครับว่าลดระยะเวลาและต้นทุนได้จริงหรือไม่แต่ต่อครับหน้าเดียวกันข้อ4ครับเพราะสามารถลดระยะเวลาเดินทางและประหยัดค่าใช้จ่ายได้นี่มันรายงานแห่งความย้อนแย้งครับหน้าเดียวกันข้อ2ข้อ4ก็ย้อนกันเองแล้วครับต่อไปครับหน้า23 24ครับ ผลการศึกษาย้ำนะครับว่านี่คือผลการศึกษานะครับแต่ดูสีเขียวครับสนขสนขสนขครับ นี่ก๊อปปี้นี่ท่านพิจารณาหรือก๊อปปี้ครับหมดเนี่ยถ้าท่านประธานดูนะครับทุกหน้าครับ reference อย่างดีครับสนขหมดเลยครับ หน้า30 31ครับรูปแบบการลงทุนท่านบอกครับต้อง50ปีระนองต้อง3เฟสต้องรองรับตู้ให้ได้20ล้านตู้ชุมพรก็20ล้านตู้สีเขียวเหมือนกันครับสนขมาหมดเลยครับก๊อปปี้อย่างเดียวครับ ท่านทำแบบมีวิชาการนะครับคือท่านมี reference ครับแต่ศึกษาไม่เป็นตามหลักครับเพราะท่านต้องเป็นกลางศึกษารอบด้านศึกษาของทุกฝ่ายครับแต่ท่านไม่ค้นหาความจริงครับท่าน copy paste สนขหมดเลยครับกรรมาธิการมีหน้าที่เพื่อหาความจริงให้กับประชาชนนะครับ ผมถามว่าผมขอตั้งแต่วันแรก break down Excel เราอยากเห็นครับว่ารายได้ของที่มาจำนวนเรือมีเท่าไหร่ค่าก่อสร้างเท่าไหร่1ล้านล้านที่สนขบอกเนี่ยมันจริงหรือมันเท็จโชว์มาหน่อยตั้งแต่วันแรกผมขอยันวันสุดท้ายผมก็ไม่ได้คำตอบรัฐบาล หน้า34ต่อครับมาอีกแล้วครับลดระยะเวลาได้5วันครับเมื่อกี้ฉอชิงยังบอกเลยว่าอาจจะย่นระยะเวลาได้ให้ไปศึกษาครับแต่ตอนนี้มาบอกครับลดเวลา5วันครับต่อไปครับหน้า61ครับ บอกว่าจะลดเวลาจาก9วันเหลือ5วันถ้าคำนวณเลขออกนี่คือ4วันครับสรุปเมื่อกี้บอก5วันตอนนี้บอก4วันก่อนหน้าบอกไปศึกษาเพิ่มเติมสรุปย้อนไปย้อนมาครับท่านประธานครับสรุปว่าท่านจะเอายังไงครับและช่องแคบก็เหมือนเดิมครับเขียนว่าช่องแคบแออัดก็ไม่ได้พิสูจน์ครับจำนวนคนจ้างงาน 280,000 คนนี่ไม่รู้เอาตัวเลขมาจากไหนครับจะจ้างงาน full time part time จ้างเขาเงินเดือนเท่าไหร่ไม่มีครับใครก็มโนขึ้นมาได้ครับวันนี้ผมบอก 300,000 ตำแหน่งก็ทำได้ครับ ต่อไปครับหน้า22ครับจำนวนตู้ครับอันนี้ก็มาจากสนขเหมือนกันครับจำนวนตู้และหน้าต่อมาครับหน้า35เอาจำนวนตู้ไปทำอะไรครับมาคำนวณครับ NPV ครับ Net Present Value 250,000 ล้านครับ BC Ratio 1.3 EIRR 17% FIR 8% Payback Period 24 ปี GDP บอกอีกครับว่าจะโตจาก 4% ไป 5.5% โอ้โหท่านประธานครับ GDP รายไตรมาสท่านมีปัญญาคำนวณล่วงหน้าขนาดนั้นเลยเหรอครับว่าจะ 4% เนี่ยครับไปเอาตัวเลขมาจากไหน แล้วค่าเสียโอกาส opportunity cost ทั้งรายได้เรื่องจากการท่องเที่ยวที่หายไปอาชีพประมงทั้งหลายที่เขาต้องเสียไปสิ่งแวดล้อมรายได้จากการขายคาร์บอนเครดิตไม่เคยถูกเข้ามาคำนวณในโครงการนี้แม้แต่ครั้งเดียวทั้งที่ผมบอกท่านตั้งแต่วันแรกแล้วว่าให้คำนวณแต่ก็ไม่คำนวณครับ ต่อไปครับหน้า76ครับสรุปครับมาเขียนจะสรุปโครงการนี้จะเป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดการลงทุนและท่านใช้ตัวหนามากเลยนะครับกะให้คนเห็นชัดๆต่อไปครับ78ครับ78นี่หน้าเดียวกันครับท่านเขียนแม่เหล็ก2รอบเลยครับย้ำๆชัดๆครับ ย้ำๆชัดๆเลยครับแต่พอไปดูหน้า79ครับ ท่านแนะนำครม.ครับให้ไปศึกษาความเป็นไปได้ของปริมาณตู้ อ้าว และที่จะผ่านโครงการและต่อครับทบทวนข้อมูลต้นทุนขนส่งอ้าวและท่านไปเขียนไม่ได้ไงครับว่าจะเป็นแม่เหล็ก ท่านไปเอาตัวเลขมาจากไหนครับ EIRR เท่านั้นเท่านี้ FIRR GDP จะโต 1.5% แต่ท่านมาถามว่าจำนวนตู้ให้ไปตรวจสอบก่อน ข้อมูลต้นทุนขนส่งให้ไปตรวจสอบใหม่ ตัวเลขพวกนี้ต้องใช้หมดนะครับในการ forecast demand นะครับนี่คือ factor หลักๆเลยนะครับจำนวนตู้เนี่ยนะครับ มันบอกได้หมดเลยครับกำไรขาดทุนระยะเวลาคืนทุนเท่าไหร่แต่ท่านไม่รู้เลยครับ ว่าจริงๆแล้วมันคือเท่าไหร่แล้วก็ไปห้อยท้ายๆครับว่าให้ไปศึกษาความเป็นไปได้ของจำนวนตู้และทบทวนข้อมูลต้นทุน ไปแอบๆอยู่แค่นั้นนะครับมีอยู่แค่นั้นนะครับทั้งหมดนะครับ150หน้าเนี่ยมีอยู่แค่นี้ครับ และถ้าเกิดถ้าท่านสสท่านอื่นสงสัยนะครับอยากทราบอื่นๆนะครับก็ดูที่หน้า52ถึง57ได้ครับมีทั้งเอกชนทั้งหลายเนี่ยเขาเขียนมาหมดแล้วครับว่ามันคืออะไรตัวเลขมันไม่น่าใช่ซึ่งกรรมาธิการควรจะพิจารณาศึกษาและพิสูจน์ข้อความเป็นจริงครับแต่เราไม่ได้ทำเลยครับตลอด90วัน ไม่ได้ถามครับ ประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานครับคนถามเยอะครับทำไมต้องรู้ว่ากำไรขาดทุนเท่าไหร่เราไม่ได้จ่ายเงินนี่ต่างชาติเขาลงทุนศึกษาเองไม่ดีเดี๋ยวเขาก็ไม่เอาเราจะเอาไปทำไมงั้นก็ต้องถามกลับตั้งแต่วันแรกครับและจะตั้งกรรมาธิการมาศึกษาทำไมครับถ้าจะ copy paste สดคถ้าไม่อยากรู้อะไรเลยจะตั้งกรรมาธิการมาทำไมครับแต่ตอบคำถามนะครับว่าทำไมเราจำเป็นต้องรู้เพราะ Land Bridge คือการลงทุนร่วมนะครับคำว่าร่วม ขีดเส้นใต้นะครับสัมปทานที่ดินสิทธิรอบท่าเรือเดี๋ยวท่านก็ต้องให้ครับแนวรถไฟ สิทธิของตัวท่าเรือถ้าเกิดมีท่อน้ำมันมีโรงกลั่นน้ำมันเดี๋ยวท่านก็ต้องให้ครับถมทะเลเสียรายได้ท่านก็ต้องคำนวณครับค่าเวนคืนท่านก็ไม่นับหรอกครับค่าชดเชยชาวบ้านที่เสียรายได้ก็ไม่คำนวณหรอกครับไม่ใช่พูดลอยๆนะครับว่าเราไม่ลงทุนเราไม่มีต้นทุนเราไม่ลงเงินไม่จริงครับเราลงทั้งเงินลงทั้งที่ดินให้ทั้งสัมปทานครับท่านประธานครับดิวธุรกิจจะชวนใครมาลงทุนก็แล้วแต่เพื่อแลกกับสัมปทานเนี่ยเราจำเป็นต้องรู้ต้นทุนรายได้ค่าเสียโอกาสค่าเสียหายของโครงการครับว่ามันเท่าไหร่ครับ เพราะจะเจรจาร่วมทุนมันต้องมีการต่อรองครับนักธุรกิจทุกคนครับต้องมีการต่อรองถ้าตัวเลขในมือท่านมั่ว จะมีการต่อรองได้ไงครับมันไม่มีหลักการครับ ถ้ารู้ไหมครับ EEC ทุกวันนี้ออกข่าวเนี่ยลงทุนกันหมื่นล้านเนี่ยเพื่อแลกกับสิทธิ์ BOI เนี่ย ลงทุนจริงๆอ่ะถึงหมื่นล้านหรือเปล่า BOI เคยไปตรวจหรือเปล่าครับ ว่าลงทุนจริงๆเท่าไหร่ เราเล่นประกาศข่าวเสร็จให้สิทธิ์เสร็จจบครับ และท่านนายกนะครับต้องบอกว่าเป็นเซลแมนที่เก่งนะครับท่านตั้งใจหาคนมาร่วมลงทุนอันนี้ดีครับ แต่ท่านไปบอกทุกคนว่ากำไรกำไรแต่เอาจริงๆถ้าเกิดต่างชาติไปศึกษามาแล้วบอกขาดทุนนะครับเขาจะมองท่านนายกยังไงครับ และตอนนี้ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าไพ่ในมือของตัวเราเองเนี่ยมันเลขอะไรด้วยซ้ำไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรตรวจรองที่ราคาที่เท่าไหร่ไม่รู้ว่าอะไรคุ้มหรืออะไรไม่คุ้มถ้าเขาขอแล้วครับขอที่ดินรอบท่าเรือ2กิโลเมตรท่านให้เขาไหมครับถ้าขอ3กิโลเมตรล่ะครับขอ4กิโลเมตรล่ะครับขอ5กิโลเมตรล่ะครับขอ60ปี70ปี80ปีท่านไม่รู้อะไรเลย ท่านไม่รู้จริงๆครับท่านไม่รู้ด้วยครับเราจะถอยได้ถึงเมื่อไหร่ นักลงทุนเขาต้องรู้ครับเรารู้นะครับว่าเราอยากได้เงินจากนักลงทุนต่างชาติครับ และนักลงทุนเขาก็รู้ครับว่าเราอยากได้เงินจากเขาครับเพราะฉะนั้นเขาต่อรองขอสัมปทานเยอะอยู่แล้วครับและยิ่งถ้าเราไม่มีตัวเลขในมือเขาต่ออย่างเดียวครับเราไปไม่รอดแน่นอนครับเสียเปรียบตั้งแต่เริ่มออกสตาร์ทแล้วครับเพราะเอาข้อมูลไม่จริงมาอยู่ในรายงานแบบนี้ไม่พิสูจน์ความจริง ความไม่รู้คือความเสี่ยงของการลงทุนครับที่ตกอยู่กับประเทศไทยครับผมคิดว่าเอารายงานกลับไปทำใหม่ดีกว่าไหมครับก็ศึกษาให้มันสมบูรณ์ก่อนแล้วค่อยเอากลับเข้ามาก็ไม่สายนะครับถ้าข้อมูลตรงไหนพิสูจน์ไม่ได้ตัดออกกันเถอะครับอย่ามาใส่กันหลอกๆเลยครับไม่ประโยชน์ครับตัวรายงานออกไปแบบนี้เสียชื่อกรรมาธิการเสียชื่อสภาแห่งนี้เสียชื่อประเทศไทยครับขอบคุณครับ